กูจะไม่เจอตัวอะไรกลางทางใช่ไหม
กระตุกอะเมมี่ ปุ่นไม่กระตุกอ่ะก็คิดดูดิ เมมี่ โทรศัพท์หนูเพิ่งซื้ออ่ะ
โทรศัพท์ห้องโน้ตบุ๊ก
เออเออโน้ตบุ๊กหนูเพิ่งซื้ออ่ะนี่ไงเจอปุ่นแล้วมา ปุ่นกดชิปค้างมันจะวิ่ง
เนี่ยคุณกดชิปไป
หนูเห็นหลอดสีฟ้าเล็กๆป่ะ หลอด
เห็น
ถ้าอันนั้นมันเป็น stamina ถ้าเราวิ่งวิ่งจนหมดมันก็จะเหนื่อยเหมือนคนเหนื่อยอ่ะ หนูกินอาหารมายังอ่ะ
ไม่มีอะไรเลย
บนเครื่องไม่มีเหรอ
มีแต่ว่าไม่ได้เก็บมา
เฮ้ยเนื้อหายไปไหนหมดเต้
ไม่มีอ่ะเอาไม่มีเอานี้ไปไอ้ยปุ่นเอานี้ไปกินก่อน อ่ะ
ไหน
กดตัว I
นี่คือกินยัง
กดตัว I ขึ้นมาแล้วเราก็ ดูอาหารมันอยู่ตรงไหนเราก็กดคลิกซ้ายไป
โอ้โหกูก็หาอยู่ตั้งนานอ่ะปะจ้อยหนึ่งโอเค
เออ ไป กลับบ้าน
แล้วออกโอเค
กด
เฮ้ยพี่เต้มันก็แอบกระตุกอยู่นิดนึงนะแต่มันก็โอเคอะ
ก็กระตุกมันก็กระตุกหน่อยนึงไงแต่มันก็คือเกมมาแหละเกมมันก็คือ ไม่กระตุกไงแต่ไม่มีมันปรับภาพต่ำสุดแล้วมันยังกระตุกไง แล้วมันน่าโมโหตรงที่แม่งไม่บอกคุยอะไรกูเลย
เอา กูเลือกเกย์ลูกรักกูอย่ามาด่าเกย์เฮีย
ไป วิ่งมา เข้าบ้าน
โอ้ยโอ้ย
ทำไม
ทำไมตอนเล่นคนเดียวไม่กระตุกวะ พอได้เข้าเมื่อกี้ไม่กระตุกเลยโอเคว่าแต่เนี่ยกระตุกละ
มันกระตุกเพราะว่ามันโหลดฉากไงโหลดสิ่งก่อสร้างพี่ก็เป็น มันโหลดสิ่งก่อสร้างมันก็เลยกระตุก
มิมี่อยู่ไหน
นู่นไงนู่นไง
อุ้ย โอเค
<laughs> เห็นชื่อยัง
เห็นแล้ว ถ้าเหมือนไส้อะ
อีกหกอันอีกหกอัน
ตียังไงอ่ะ
<laughs> ขนาดจะแกล้งเขายังตีไม่เป็นอ่ะ
ก็ตียังไงอะ
ก็กดคลิกไงคลิกธรรมดาแหละก็กดตี
คลิกไหนอะคลิกธรรมดา
คลิกซ้ายคลิกซ้าย
นี่คือทั้งวัน <coughs> อิงเฮียอะไรปุ่น
โอ้
<laughs> ก็โอเครู้แล้ว
没有，因为行了吗？
อ๋อ
还有一次啊，这个而已。
อ๋อ พ่อเอาบอล power bank ให้กูด้วย
ใช้ทำอะไรอ่ะ
เอาแบงค์เอาไว้ใช้ ขี้มั้ง
อะไรของมันอะไรคือขี้วะ ปุนมากินอาหารกันดิเพิ่มเลือด
ได้ โอ๊ยติด
เมมี่ เมมี่สอนปุนเลยเดี๋ยวพี่เต้มาพี่เต้ไปซื้อของให้ พี่ชายพี่ก่อน
สอนอะไรมึงไปไหน
สอนปุนเล่นไงเบื้องต้นน่ะวันที่พี่สอนหนูเล่นน่ะ
พี่ตาลมันยืนนิ่งๆไม่กระตุกแต่พอเดินกระตุกกูโมโหละไม่ได้ละออก
ไม่มันกระตุกมันเป็นเรื่องธรรมดาคอมมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่จะกระตุกอะ
มึงต้องเจอโน้ตบุ๊กกูไว้ปุ่น
เข้าบ้านยังไง
เมมี่ถ้าหนูเห็นของเมมี่หนูจะแบบว่าหนักกว่านี้อีกเมมี่ก็ยังเล่นอ่ะหนูแบบว่าเมมี่น่าสงสารมากแป๊บนึงนะเดี๋ยวมา
ให้เวลา5 นาทีไอ้เหี้ยมึงไปเซเว่นเยอะไอ้เหี้ยอะไรนักหนาวะ
เฮ้ยมึงด่าพี่
กูด่ามึงอะ ไปแม่งก็ไปทีเดียวดิ กูอยู่ไหนอะ
อยู่กับพี่เต้
ช่วยเก็บหินหน่อยสิเพื่อน
ฮะพี่เจมี่ว่าไงนะ ทำไมเสียงพี่เต้เบาจัง
มันบอกว่าเกาะกูหาย
เกาะหายไป
มึงตีตีมันเนี่ยแล้วเกาะหาย
เปล่า <coughs> โอ้ยมืดแล้วอะไม่เอาไม่อยู่ละ
คุณช่วยหน่อย
ให้พี่เต้ช่วยเลยไม่อยากช่วย ไม่ใช่ไม่อยากช่วยกลัวขึ้นยังไงอ่ะให้ทำอะไรอ่ะ
มึงแค่ เก็บหินให้หน่อยดิ ไม่หรือมึงเอาไม้ใส่ให้หน่อยก็ได้
ทำอะไรให้ทำอะไร
เอากิ่งไม้ใส่หรือสิ่งก่อสร้างให้หน่อยที่มันมีขาวๆอ่ะ
แล้วกินไหมอยู่ไหน
กิ่งไม้อยู่ในรถเข็น
แล้วรถเข็นอยู่ไหนอ่ะ
เข็นอยู่นู่นอ้าว
โอ้ยหิวมีข้าว
ให้ใส่เรามี
จะตุยจะตุยพอหิวตายข้าวไหมมีข้าวไหมเพื่อน
อะไรเพื่อนกำลังหยิบ
มีข้าว
เนื้อมนุษย์อยู่
มีข้าวไหมเนี่ยมันเหลือแค่ขีดเดียวกูจะไปละกูจะหิวตาย
กำ ลังย่างกำลังย่าง
โอ้โห
นี่ไงปูนนี่ไงปูนกินได้เลยกินได้เลย
เอายังไงอะ
ป้างกดอีค้างกดอีค้าง
กี่ครั้งโอเคแล้วน้ำอะ
น้ำตรงกระดองเต่าข้างหลังอ่ะด้านกระดองเต่าอยู่นี่
กระดองเต่า ไหน
เนี่ยกระดองเต่ากินกระเพาะเต็มอย่าง
กระเพาะไม่เต็มมีครึ่งเดียว
มันกินอีกไหม
ว้าย
อ๋อพังแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกเนาะ
มันมาปูน
เออไม่อยู่แล้ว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 
ไปละจ้ากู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 ไปละจ้าไปละจ้าไอ้น้อง
เป็นยังไงอะ
กด E คลิก E ครั้งเดียวตรงรูปเชือกอ่ะ
แล้วไปไงต่อไม่เห็นขึ้นเลย
แล้วก็กด W กด W เพื่อขึ้น
โอ้
อย่าคิดกระโดดลงมาปุน
<laughs>
อย่าลงนะ
ไม่ อยู่บนนี้แหละ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ยเสียงอะไรอะ
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยอะไรของเต้น่ะไอ้เหี้ยอะไรของมันวะเนี่ย ยังจ้าโอ้โห
สนุกอ่ะ แค่นี้กูก็สนุกแล้วไม่ต้องทำอะไรเลย
สนุก ตีคนอ่ะนะ
ตีพี่ตาล
เออตีมันเลยตีมันเลย ดี
เฮ้ย อย่า
อะไรอ่ะ
ตาลจะตีเขากลับ
ฮะ
โอ้ย
ไอ้ตาลเหรอไอ้ตาลเป็นเลเว่นไม่ใช่เหรอ
ท่านก็ดูสิ ไปไหนแล้วอ่ะ
เมื่อพี่โอวะ
กูไม่รู้ จะตี กูหวั่นไส้
<laughs> ไอ้เหี้ยตัวใหญ่มากตัวใหญ่มากอย่าทำหนูนะ เฮ้ย
ทำไมตัวกูทุเรศจังเลยทำไมตัวกูเตี้ยมากเลยอ่ะเดี๋ยวนะในจอพี่ตาลอ่ะ
รัน เต้ไปเซเว่น หรือมันแบกคอมไปด้วย
โอ้โหถ้าจะขนาดนั้นนะ อาจจะผลักเกิน
มันบล็อกยังไงอ่ะอ๋ออย่างนี้คุณดูตรงนั้นดิ
ไหน
เห็นตัวเหี้ยๆป่ะไอ้สัตว์เห็นตัวหลายขาป่ะ
เดี๋ยวนะขอมองก่อนไหนโอ้
คุณลองไปตีมันดิ
ไม่กูบอกแล้วกูจะไม่ไปทางนั้นโอ้ยเตือน
เหี้ยแล้วเนี่ย
โอ้ยอย่าเบียดดิอย่าเบียดกูปะโถ
มึงเอาเปลี่ยนกู
กูผิดอะไร มึงอะเบียดกูกูจะออกทำไมโตกูมีผมอะ อุ้ยไม่มีกูจะตายกูหิวตาย
อืม
มืดเลยมืดหมดเลย
มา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 เอาช็อกโกแลตมา
เร็วเพื่อนเพื่อนเพื่อนหมดแล้ว
อ่ะอ่ะ
ไหนวะ
กด E ค้าง
ตายกู
กินเป็นเปล่า
โอเคได้ละ
เอาอีกวะ
ได้หน้าไม่เหมือนพระเลยอะ
หน้ามึงก็เหี้ยเหมือนกันคุณ ไว้หนุ่นด้วยเข้าทำไม
มีหนวดอะกูทำไมกูถึงไม่เข้าใจทำไมกูถึงมีหนวดอะ
ดูหน้าไอ้เต้ดิเหี้ย
ก็มึงหน้าโลนๆหน้าเต้หน้าเหมือนมึงทำไมกูหน้าเหมือนมึงทำไมกูมีผมทำไมกูมีเขาทำไมกูมี มันมีผักไหม
ฮะ
มีผักปะ
ผักเหรอ ไอ้เต้มันไปผักไม่มี
มีผักไหม ผักแบบผักให้ลง
ผักให้เราไม่มี
ใส่อะ โอ้ยพี่ตาจะหิวตายเดี๋ยวนะหลอดกับพอพี่ตาเหลือติ๋วเดียวเองหิวถ้าหิวหมดนี่จะหิวป่ะหรือว่าแค่หิว
หิวแล้วมันจะเลือดค่อยๆลดนิดนึง
ว้าวก็ไม่ต้อง
เด้อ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 บ๊ายบายเดินเดินวิจิตบูเดิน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 วิจิบูบู
นายจะหิวอุ้ยนก
เดิน
นก นก
ทุบเลยทุบทุบ
ไม่โดนอ่ะติดลืบอ่ะ ติดแล้วเนี่ย ทุบไม่ได้ปิดไปแล้ว
น่าเกลียดชะมัด กล่องสเปรย์ใช้ยังไงอ่ะ I need you go away ดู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 
มันกดไฟแช็กเองได้ด้วยเหรอ
ฮะเดี๋ยวเปิดได้กดคิว
ไม่แบบกด
เปิดเพลงได้
ฉันลงยังไงอย่างนี้
โอ้ยกูค่ะ ลงก็กด เห็นเชือกปะเชือกที่ขึ้นมาก็กด E อีกรอบนึงแล้วก็กด S เพื่อลง
อยากสไลด์อะสไลด์ยังไงอะ
กด E ไง คลิก E
แหม เอามีดลงใช่ไหมมึงอุ้ยน้อง ตี อี อีไม่ได้
ลงมาได้แล้วลงมายัง
ลงมาแล้วแล้วก็ขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยตัวอะไรน่าเกลียดมาก
ต้องทำอะไรบ้างอะ
อืมเก็บหินให้หน่อยดิ
เก็บยังไง
ก็แถวแถวบริเวณบ้านจะมีหินแล้วแกก็กดตัว E อะลูกมันลูกใครไม่รู้น่าเกลียดมากเลย
อุ้ยอุ้ย
หินเนี้ยหินเนี้ย
ฮะ
หินใหญ่นะ
นี่คือหินเหรอ
อืม
เหมือนไม้เลยอะ
คลิก E ไม่ไม่ไม่ข้างล่าง มอง
ไหน
มองพื้นสิ
ไม่มีไม่มี
งั้นน่ะก้อนขาวๆอ่ะคือหิน
ก็ใช่แต่ตรงที่มึงให้กูดูเนี่ยไม่มี
เหรอเก็บหินให้หน่อยเฮ้ยเหี้ย
ว้าย วิ่ง กลับไปจุดเดิมที่กูอยู่เลย
เดี๋ยวพี่จัดการเองไงน้อง มีพี่ชนะทุกอย่างแล้ว กูก็ว่า
เห็นที่มึงตายกูก็
ที่มึงทำบ้านกูเหรอมึงทำบ้านกูเหรอเออเออเออที่มึงทำบ้านกูเหรอถังสเปรย์หมดไอ้เหี้ย ช่วย